วันนี้พามาชมดูโปรแกรมหนังครับ เป็นหนังเร่อะ นานแล้วครับเขตแถวนี้ไม่มีหนังเร่อะ วันนี้ก็มีป้ายอะ มีหนังเร่นะครับผม มาให้ชม นะฮะ เมื่อสมัย 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ก็หนังเร่แถวนี้เยอะนะฮะ มา โอ้แต่ละเดือนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่จอฮะ หนังใหม่ๆนะครับในบ้านในหนองปรือที่นี้นะครับผม สมัยนั้น หนังเร่มาบ่อยนะครับจากวัดหนองปรือนะครับ ก็จะมีสนามวัดอยู่ข้างในนะครับ แต่ละเดือน หนังก็มาบ่อยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มาดูนะครับโปรแกรมป้ายปิดนะครับ นะฮะ เป็นป้ายโฆษณาหนังนะครับ อันนี้เป็น ของหน่วยอภินันท์ภาพยนตร์ฮะจะฉาย ในมรืนนะครับผมเนี่ย ที่หนังสัปเหร่อนะครับบัตร40 บาทนี่ฮะ ก็ย้อนอดีตนะครับย้อนยุคไปเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ ป้ายก็จะอยู่ข้างๆทางนะครับ ก็ มาถ่ายให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ นะ ก็เป็น ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับผม นานแล้วที่ พื้นที่เขตตรงนี้ของบ้านหนองปรือนะครับ ไม่มีภาพยนตร์หนังเร่มาฉายนะครับ นะฮะวันนี้ก็พามาดูนะครับผมเดี๋ยววันงาน วันหนังเขาจะ ฉายให้ FC ได้ชมกันนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ